I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของ เอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportec เอ บี เอส Airbag Gear Auto ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋ง Eco Car Nissan Almera สีขาวสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างสวยๆ พร้อมไฟ Daylight คันนี้แม็กเดิมๆจากศูนย์ยางใหม่ๆ ทั้งสี่เส้น สามารถใช้งานได้ยาวๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มือดึงจับโครเมียม ด้านท้ายสวยหรู มาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์เท่ๆ ไฟเบรกตรงกลางดวงที่สาม ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึงสามจุด ห้องสัมภาระกว้างขวาง บรรจุของสัมภาระได้เยอะ ภายในเบาะผ้าสีดำ ใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัย power เครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม เกียร์ออโต้ ขับขี่สะดวกสบาย เอ บี เอส Airbag รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่ เอ Auto Car สาขาพัฒนานิคมลพบุรี เอ Auto Car สาขาเมืองลพบุรี และ เอ Auto Car สาขาสระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของ เอ Auto Car รถมือสองกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.